มาเล่น Poppy Playtime กันนะครับ มาเริ่มกันเลย โอเคไหม เดี๋ยวฮะ มาเริ่มกันเลย นี่หน้ากล่องตัวอะไรรู้ไหม นั่นก็คือแคทแนป เริ่มกันเลย
What's the time?
อันนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับ โอเคผมก็กด อัดไปนิดนึงนะครับ แคทแนปจะโยนพวกเราไปทำไมเนี่ย ถามก่อน ไป ตก โอเคได้แล้ว อันต่อไปพวกเราต้องระวังกันหน่อยนะ ถ้าไม่นั้นมันจะตก เก็บผ่านแล้ว ไปแล้วจ้า โอเค มาต่อกันเลย แมป Poppy Playtime ใน Roblox ก็มีนะ แต่ว่ามันจะง่ายกว่านะครับ ไม่ เดี๋ยว ลาก่อน ผมก็มาคลิปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
One nine.